หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ทำไป หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ทำไป มันมีทั้งแดดทั้งลมนะคะทั้งแดดทั้งลม ลมแรงมากๆเลย เฟี้ยงก็เขียนเรียบร้อยแล้ว มาทำการเกษตรข้าวโพด ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ปลูกดินเนาะค่ะปลูกเสริมรายได้เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เกี่ยวเขาแล้ว เนาะค่ะเนาะก็เอาไว้สักนิดเนาะค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มาฝากมาตอนเพื่อนๆสักนิดเนาะค่ะเนาะเพื่อนได้ว่างก็มาปลูกข้าวโพดซอยเด้อ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ทำไป อยู่ปลูกดินเนาะค่ะปลูกเสริมรายได้เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เกี่ยวเขาแล้ว เพิ่งกินเพิ่งเสริมรายได้เนาะค่ะเฮ็ดไป ทำไปเนาะค่ะทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ มันมีทั้งแดดทั้งลมเนาะค่ะทั้งแดดทั้งลม ลมแรงมากๆเลย ค่ะเนาะเฮ็ดแล้วก็ปลูก ปลูกแล้วก็สิปลูกแตงโม ผู้เรียนผู้ใดว่างๆมาปลูกข้าวโพดซอยได้จ้า โอ้ยตั้งใจกับว่าอยากอยู่เนาะ <laughs> ปลูกสองเขานะคะเนาะสองคนเนาะ
มันมีทั้งแดดทั้งลมนะคะทั้งแดดทั้งลม ลมแรงมากๆเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มันมีทั้งแดดทั้งลมนะคะทั้งแดดทั้งลม ลมแรงมากๆเลย
งานอาชีพเสริมของเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆหลังจากที่แล้วให้ แล้วหน้าแล้วให้แล้วหน้าแล้ว
มันมีทั้งแดดทั้งลมนะคะทั้งแดดทั้งลม ลมแรงมากๆเลย
จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ปลูกข้าวโพดเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ได้เฮ็ดร่องแล้วแต่ว่าเฮ็ดบ่ทันหลายเนาะค่ะเนาะมันสิแห้งก็เลยค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ทำไป อยู่ไว้กินเนาะค่ะเนาะ
มันมีทั้งแดดทั้งลมนะคะทั้งแดดทั้งลม ลมแรงมากๆเลย มันมีทั้งแดดทั้งลมนะคะทั้งแดดทั้งลม ลมแรงมากๆเลย มันมีทั้งแดดทั้งลมนะคะทั้งแดดทั้งลม ลมแรงมากๆเลย
เนาะค่ะเนาะก็เอาไว้สักนิดเนาะค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มาฝากมาตอนเพื่อนๆสักนิดเนาะค่ะเนาะเพื่อนได้ว่างก็มาปลูกข้าวคั่วซอยเด้อ ผู้เพื่อนผู้ใดว่างๆมาปลูกข้าวคั่วซอยเด้อจ้า อุ้ยตั้งใจกับว่าอยากอยู่เนาะ <laughs> ปลูกสองเขาเนาะค่ะเนาะสองคนเนาะอยู่ไว้กินเนาะค่ะเนาะ เพิ่งกินเพิ่งเสริมรายได้เนาะค่ะเฮ็ดไป ทำไปเนาะค่ะทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ปลูกข้าวโพดเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ได้เฮ็ดร่องแล้วแต่ว่าเฮ็ดบ่ทันหลายเนาะค่ะเนาะมันสิแห้งก็เลยค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่งกินเพิ่งเสริมรายได้เนาะค่ะเฮ็ดไป ทำไปเนาะค่ะทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะค่ะปลูกเสริมรายได้เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว อยู่ไว้กินเนาะค่ะเนาะ มีเวลาเลย เพิ่งกินเพิ่งเสริมรายได้เนาะค่ะเฮ็ดไป ทำไปเนาะค่ะทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ปลูกข้าวโพดเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ได้เฮ็ดร่องแล้วแต่ว่าเฮ็ดบ่ทันหลายเนาะค่ะเนาะมันสิแห้งก็เลยค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่งกินเพิ่งเสริมรายได้เนาะค่ะเฮ็ดไป ทำไปเนาะค่ะทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ